สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวที่พักนะครับ เป็นที่พักที่เรามาเที่ยววันหยุดยาวนะครับ เป็นห้องพักนะครับ เป็นห้องพักหรือว่าบ้านพัก แบบ ยังไงอะแบบ modern นะครับ เป็น modern ร่วมสมัยนะครับ สวยจริงๆนะครับ ด้านบนก็เป็นดาดฟ้านะครับ ส่วนประตูก็เป็นประตูไม้ร่วมสมัยนะครับ ส่วน สิ่งแวดล้อมด้านข้างนะครับ เป็นสวน ตะบองเพชรนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ ด้านในก็จะเป็น เป็นสระว่ายน้ำนะครับ เป็นสระว่ายน้ำรวมนะครับ หมู่บ้านของเรามีอยู่ทั้งหมดสี่หลังเลยนะครับ มีทั้งหมดสี่หลังครับ เดี๋ยวจะพาไปดูหลังที่เราเข้ามาอยู่ในวันนี้นะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ ลมค่อนข้างที่จะเย็นดีเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมบรรยากาศ รอบตัวอาคารก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปภายในครับ นี่เดินเข้ามาครับ นี่สวยงามเลยนะครับ นี่เป็นทางเข้าของ ที่พักของเรานะครับ ห้องเราจะอยู่ห้องนี้นะครับ จะมีสวนดอกไม้นะครับ สวนที่รถอยู่ฟากด้านนู้นครับ นี่ เป็นทิวดอกไม้นะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวคงจะสวยเอามามากเลยนะครับ นี่เป็นสวนต้นกระบองเพชรนะครับ ถ้าท่านใดที่ชอบกระบองเพชรก็จะเข้าทางเลยนะครับ นี่จะมีอยู่สี่ห้องนะครับ แล้วก็ จะมีอยู่ สี่ หลังเลยนะครับ ของเราหลังนี้นะครับ แล้วก็หลังนี้ หลังด้านข้างแล้วก็ด้านข้างผมนะครับ ส่วน สวนกระบองเพชรก็จะอยู่ทุกหลังนะครับ มีทุกหลังเลยนะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำนะครับ เป็นสระว่ายน้ำรวมนะครับ ออกแบบดีไซน์ได้สวยงามจริงๆนะครับ ก็ชอบเลยนะครับ นี่ สระว่ายน้ำนะครับ แล้วด้านบนครับก็จะเป็น โซนของดาดฟ้านะครับ ไปนั่งชมวิวอะไร ก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็น สวนของต้นกระบองเพชรนะครับ จัดสวนได้สวยนะครับ อันนี้เพียงแค่ รีวิวด้านนอกนะครับ จะมีอยู่สี่ห้องนะครับ ย้ำว่าสี่ห้องนะครับ คืนนี้มีเราแค่ ครอบครัวเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเข้าพาไป รับชม ถ้าเป็นวิวด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูก็ได้นะครับ นี่ ก็จะเป็น ทางขึ้นตรงดาดฟ้านะครับ ห้องพักนะครับ เป็นห้องพักส่วนตัวนะครับ มีอยู่หนึ่งเตียงนะครับ แต่ท่านใดต้องการที่แบบจะเป็นเตียงเสริมก็ได้นะครับ ฝนฟ้ากำลังตั้งเข้าแล้วพี่น้อง นี่เป็นมุมกว้างนะครับ บอกเลยว่าถูกใจอยู่นะครับผมชอบเอามากเลยนะครับสำหรับ ที่พักที่ทิพวารินรีสอร์ทที่นี่นะครับ ให้แฟนแม่บ้านนะครับเป็นคนหาแล้วก็ จองแล้วก็พาเด็กๆมาเที่ยวเลยนะครับค่อนข้างที่สวยสวยเลยนะครับ นี่ นี่สวยเลยนะครับนี่ เห็นทิวเขานะครับพี่น้อง เห็นทิวเขา นี่ เห็นทิวเขาอันสวยงามแล้วก็ พวกเมฆพวกอะไรนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนไอ้น้ำอ่ะ เหมือนหมอกอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำ แบบรวมนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมห้อง ภายในห้องกันเลยครับ สำหรับผมรีสอร์ทนี้นะครับผมผมพอใจนะสำหรับผมผมพอใจนะครับผมว่า สถาปนิกออกแบบได้สวยงามจริงๆนะครับแล้วก็ เป็นแนวทางในการไปดีไซน์บ้านพักอาศัยของลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับผมก็มีไอเดียเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมด้านในนะครับ ด้านในห้องนอนของเรานะครับว่าเป็นยังไงแบบไหนนะครับแม่ลูกเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวตามผมเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับนี่ถอดรองเท้าเอาคีย์การ์ดนะครับ นี่เป็นประตูบานไม้นะครับพี่น้องครับเป็นประตูบานไม้ แบบร่วมสมัยนะครับสวยงามเลยนะครับทาสีไม้สีขาวนะครับแล้วก็ ประตูเป็นประตูนิรภัยนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับนี่ เป็นประตูนิรภัยนะครับแล้วก็ล็อกก่อนเรียบร้อยนะครับมีโต๊ะรับแขกหนึ่งที่นะครับ นี่เป็นมุมของ ที่รับแขกนะครับแล้วก็มีทีวี มีแอร์นะครับ ด้านนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับมีมินิบาร์นะครับ มินิบาร์นี้ก็กินได้ทุกอย่างนะครับอันนี้ฟรีนะครับมีน้ำแร่ด้วยนะครับ นี่อันนี้เป็นที่นอนนะครับที่นอน ส่วนทีวีครับเราได้มาสองชุดนะครับเป็นชุดนี้แล้วก็ชุดอยู่หน้าบ้านนะครับส่วน ห้องน้ำนะครับมาดูห้องน้ำเลยนะครับ นี่ เปิดออกมานะครับห้องน้ำจะไม่มีอ่างนะครับก็จะมีฝักบัวกั้นยาวนะครับแล้วก็มีผนังที่เป็นผนังกระจกนะครับ นี่ผนังกระจกสิบห้ามิลนะครับ นี่เป็นตัวกั้นยาวนะครับ ของห้องน้ำทางรีสอร์ท เตรียมไว้ให้แล้วก็มีชักโครกนะครับแล้วก็มีอ่างล้างหน้านะครับ นี่ก็คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ อยู่ที่ห้องเรานะครับก็มีเครื่องทำกาแฟด้วยนะครับเป็นเครื่องทำกาแฟไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ อ่าจะถามนะผมเห็นว่าเป็นเงินพี่น้องผมรีวิวซื้อ นี่ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่เป็นของกาแฟของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งเนาะเดี๋ยวถ่ายเยอะก็ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นมุมที่โอเคเลยนะครับนี่เดี๋ยวตัวเล็กจัดต่อเลยนะครับ ส่วนประตูข้างห้องนอนนะครับก็สามารถที่จะทะลุเข้าไป ตรงที่เราจะ ไปอาบน้ำหรือสระว่ายน้ำได้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับนี่ มองทะลุได้เลยนะครับ ทะลุได้เลยสำหรับจากห้องเราออกไปนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องครับสวยงามเลยนะครับ นี่เป็นห้องพักของลง ทิพวารินรีสอร์ทนะครับ นี่ก็คือการรีวิวห้องพักนะครับหลังจากที่พาเด็กเที่ยวเสร็จแล้วนะครับก็เลยมาที่ห้องพักแล้วก็เห็นที่พักว่าสวยนะครับก็เลยอยากจะถ่ายทอดให้กับพี่ๆน้องๆเราได้รับชมนะครับเผื่อท่านใดที่ ได้มาเที่ยวเขาใหญ่นะครับก็แวะมา หาห้องพักที่นี่ได้นะครับ เขาจะเรียกว่าเป็นคลัสเตอร์รีสอร์ทนะครับเพราะว่ามีอยู่สี่ห้องพักนะครับหรือว่ามีบ้านอยู่สี่หลังเลยนะครับ แล้วก็มีสวนต้นกระบองเพชรนะครับ ลายรอบไว้ทุกหลังทั้งสี่หลังเลยนะครับ นี่คือ ขอแนะนำเลยนะครับอันนี้มารีวิวเลยนะครับนี่แต่สี่หลังนี้มีผมอยู่คนเดียวนะครับ มีผมอยู่ครอบครัวผมคนเดียวนะครับคืออีกสี่หลังคือยังยังไม่มีเข้ามานะครับในวันนี้นะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับมีอะไรเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวจะลงคลิปให้ท่านดูนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ